คุยจะย้อนความสุขในวัยเด็กของผู้ปกครองนะคะ จากที่ได้สรุปที่ผ่านมานะคะ ผู้ปกครองได้เล่นที่ไหนบ้างก็จะมีเล่นที่นาที่ไร่เล่นอยู่บ้านเล่นอยู่คลองน้ำเล่นอยู่ที่จากธรรมชาติเล่นในลานของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เล่นกับใครบ้างก็จะมีเล่นกับพี่เล่นกับน้องเล่นกับเพื่อนๆเล่นเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็เล่นกับพ่อแม่เล่นกับปู่ย่าเล่นกับตายายนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองเล่นอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นเล่นเล่นกับผ้า แล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับการหาหอยกุ้งปูปลาหาลูกอ๊อดนะคะ แล้วก็มีทำกับข้าว มีเล่นม้าก้านกล้วย มีกระโดดยาง แล้วก็ชอบทำงานประดิษฐ์ด้วย แล้วก็เล่นปีนป่าย เล่นปีนต้นไม้ แล้วก็สร้างบ้านต้นไม้นะคะ แล้วก็เล่นขายของ ทำตุ๊กตาที่ทำขึ้นมาเอง ว่ายน้ำ แล้วก็ซองจดหมายตั้งเต แล้วก็มีกิจกรรมทำนาดำนา รดน้ำผักนะคะ หาเห็ดหาของมาขายนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองมีความรู้สึกอย่างไรบ้างก็จะผู้ปกครองจะมีความรู้สึกเออมีความสุขสนุกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวทำให้โตมาเป็นเออเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสู้งานแล้วก็มีความเข้มแข็งค่ะพี่ก็ขอสรุปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมไปครูอุ้ยหน่อยครับอ่าเมื่อกี้แค่ช่วงเวลา